It's my life, it's now or never. But I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just want to live while I'm alive. It's my life.
มาอยู่ที่ร้านตำโสเหล่ครับ มาอยู่กับนมเนย เนยนี่รายการอะไร
อิ่มท้องนะ
พูดชื่อรายการหน่อย
อิ่มท้องมั้ย
เออเสียงนี้หามันหายนาน ไปครับ เราจะไปรีวิว ฮะ รายการอะไรนะ รายการมึงอ่ะเคยทำสักครั้งไหมรายการเนี้ย
ไม่เคยครับ
เออนี่รายนี้ได้ทำเลยวันนี้จะ
แต่ อี พี เท่าไหร่
อันนี้ขายอะไรส้มตำไก่ย่างใช่ไหม เข้าไปดูเลยโอ้เห็นคนหัวละล้านไหม
ในอี
ในเอใช่ไหม เอาไว้ นี่เราอยู่กับเนทครับ สวัสดีครับ นี่เราอยู่กับเอครับ
ไอ้โชว์ผลตรวจยังไง
โชว์ผลตรวจก่อน แย่ เอ ที เค
เยี่ยมเยี่ยม ไว้ถ้าใครลงเมืองไม่รู้ตาย นี่เนทยังรู้เลยเป็นในเทปกูบ่อย
ไหนขอดูเมนูหน่อย นี่คือเมนูนะฮะ
เห็นแล้วหัวโต๊ะนี่
ตำสารพัดลาบ ต้มยำเมนูทอดเบียร์ อยากกินอะไรอ่ะติ๊กไป เจ้าของรายการ
ต้มยำ
ผัดผัก รุ่นคอยิ่งนัก โอ้ จูบ จูบกันนี้จูบกัน
สั่งอะไรไป
เก็บ โอ้อันนี้เมนูอะไรครับเสียอาม เสียอามเมนูอะไร เมนูอะไรครับ
อันนี้ตำตำอะไรไม่รู้ ตำจานยักษ์
ตำจานยักษ์ ตำหน้ากูเลย ในรีวิวดิมันรสชาติไงเพื่อน
รสชาติเหมือนส้มตำผม
เหรอ รสชาติเหมือนร้านสะเจียวฮอนปะ
ไม่เหมือนดิร้านกูเป็นเจ้าฮ้อนไงแซ่บแซ่บกว่าแจ่วฮ้อนอยู่
แจ่วฮ้อนกระดูกหมา
ไม่ต้องพูด
อะไรมาเสิร์ฟครับ
เนี่ยไก่
ไก่โอ้
ไก่ ไม่ใช่หมูหรอก
โอ้อันนี้หน้า
แต่สัตว์ใกล้ไปใกล้ไป
หน้าใหม่อันนี้อันนี้หน้าใหม่ต้องถ่ายเยอะๆหน้าใหม่
อ่ะได้หน้า
ใช่ใช่ต้องถ่ายเรียนเรียนนี้
เอาไปพูด
เออหันข้าง เออมัน
เอาเอาไปเอาไปทำหน้าปกเลย
เออแต่หน้าปกคลิปเออได้ได้
หน้าปกคลิป
รีวิวดังใหม่
มันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ต้องเอาแบบนี้ก็ได้
เฮ้ย
ปอดไข่แดงกับไข่ขาว
ไม่ปกติมันก็จะรวมๆกันไงกูยังไม่ได้ดูเลย
ก็เอาไปแบบนี้
กูไม่ได้ดูเนี่ยอยู่หน้า
มาไม่ถึงโคราช
จะกินตามขอนแก่น ไม่ต้องมาขนาดนี้หรอก เห็นไหมเห็นไหมข้อดีนะ
ฮะไหนมันเป็นยังไงครับข้อดี
ข้าวคนใช่ไหมคุณ
เอาจานมาดิน้อง
เดี๋ยวดูบอลอยู่
เน่
ฉันไปสกายเลย
รีวิวดิออม
ไอเด็กนี่ โคตรงามเลย ดูบอล โอ้โห ฝันงาม ไหน
ไม่เอาจานไปช้อนส้อม
มาเชิญนะเพื่อน
รีวิวดิเชิญเลยครับ
รีวิวเหรอ
อืมเอาเริ่มจาก
อร่อยมากครับสุดยอด
ยัง
ไม่เอาจานเอาแต่ช้อนส้อม
โคราช
แล้วแล้วทำไมไม่เอาช้อนส้อมมาเพื่อน
โคราชโคราช ลาบเป็ดต่อไป
อร่อย อร่อยเลย
อร่อย
ต่อไปลาบเป็ด
อร่อยเลย
สามสิบปีหัวตับ
ไป สามชั้นมาแล้ว
โคราชกิน
ยังไง
ยังไงกินข้าวก่อน
อืม โอเคครับเราเราจะตัด
มากูถ่ายให้มา
เราจะตัดไปที่กินข้าวเสร็จแล้ว